เทศกาลผลไม้
ครับผม
อ่าตอนนี้นะครับมาฟังกันว่ารัฐบาลไทยเราเนี่ยกำลังจะเตรียมนะครับจัดงานเทศกาล Thai Fruit Festival นะครับกระตุ้นการ บริโภคผลไม้ไทยครับ
ครับ
โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุข้อความว่าปีนี้ผลไม้ไทยผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา เพราะจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยในช่วงติดดอก เลยเป็นโอกาสสำคัญที่จะช่วยกันส่งเสริมผลไม้ไทยให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น ปีนี้รัฐบาลเตรียมจัดกิจกรรม Thai Fruit Festival กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์หลายอย่าง เช่น การประกวดเมนูอาหารจากผลไม้ ช่องทางการขายออนไลน์ การนำผลไม้ไปใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคม รวมถึงการสนับสนุนการแปรรูปอย่างมีคุณภาพครับ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในประเทศนะครับ แต่ว่าในส่วนของต่างประเทศก็มีแนวทางเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็จะไปเร่งเจรจา เอฟ ที เอ เพื่อผลักดันการส่งออกพร้อมนำผลไม้ไทยไปร่วมงานแสดงสินค้า นานาชาติการขยายตลาด และก็การสร้างโอกาสให้กับเกษตรกร ผลไม้ไทยนี่ถือว่ามีคุณภาพดีนะครับ รสชาติก็เป็นเอกลักษณ์ และก็มีศักยภาพที่จะเติบโตได้อีกมากนะครับ ถ้าถ้าหากว่าเราได้ได้ร่วมมือกันสนับสนุนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญท่านนายกก็เชิญชวนนะครับ ให้เราเนี่ยร่วมกันอุดหนุนผลไม้ไทยในฤดูกาลนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถช่วยกันสนับสนุนเกษตรกรไทยได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ ก็รอกันอยู่แล้วนะครับว่าอ่ะจะมีการ ออกมาเมื่อไหร่นะครับจะไปช้อปปิ้งกันแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ใช่รอชิมรอชิมครับ